เอ๊ะ อันไหนน่ากินกว่ากัน
หน้ากูหรือหน้ามาม่าคะ
ดีมเป็นไรอ่ะ
มึงดูนี่
มาม่าต้มยำกุ้งอ้ำชอบกินแซ่บมาก แต่หน้าชามกับหน้าอ้ำหน้าไหนแซ่บกว่า หน้าชาม หน้าอ้ำ หน้าชาม หน้าอ้ำ
เฉือนกันไม่ลงมาม่าต้มยำกุ้ง
แซ่บตัวแม่มาม่าเลยค่ะ
ก็เพราะนี่ไง กูเหมือนอ้ำยัง
บริษัทของมาม่านะคะ มีการใช้กลยุทธ์ทางด้านบุคคลอ้างอิงนะคะ โดยให้คนมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าศิลปินดาราเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวสินค้านะคะ แต่ข้อเสียของการใช้บุคคลอ้างอิงนะคะ ก็คืออาจจะต้องลงทุนในการใช้เงินในการจ้างนะคะ แต่ว่ามาม่าเป็นสิ่งของที่คนต้องกินประจำอยู่แล้ว จึงไม่ได้รับผลกระทบมาก และอีกอย่างมาม่ามีรสชาติที่หลากหลายให้เลือกนะคะ
อืม อืมเหมือนอ้ำยังอะ
อ้ำอึ้งอะดิ